สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าต่อพามากินแตงโมนะครับผม บรรยากาศข้างหลังดีมากเลยครับ
มาดูกัน
โอ้แดงดีอ่ะ
ลองทำมาปะ
อ้าปาก
อืม
อืมเป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
อืม
Nope.
อู้
อ้าวแน่ใจเหรอ
ขึ้นไปเอา
หนูขอดูได้ไหม
<laughs> วันนี้เมนูของน้าต่อคือแตงโมเกาหลีเผ็ดๆแซ่บๆนะครับผม ใส่พริกเยอะๆนะครับผม ดูครับโอ้ หิวแล้วลุยดีกว่านะครับ
เป็นยังไง ไม่ค่อยชี้หน้าหนังเสีย
ดูครับ
มาก
จริงเหรอ
นี่
อืม
เผ็ดไหม
อืม
เส้นเดียวก็เผ็ดนะ กินง่ายเลย
กินแตงโม
แต่ว่าไดโมจะช่วยได้
Watermelon Noodle นะครับผม นี่เลยครับ
เล่นแล้วว่า ไม่มีทางกินหมดแน่ เพราะแตงโม เส้นเดียวก็เผ็ด ว่ามีคน
อ๋อ
นะเผ็ดมาก
อ๋อให้ลูกก่อนเมื่อกี้
แม่น่าจะเป็นโสด
เนี่ย
ดีขึ้นเยอะ ขอจุ๊บหน่อย
เมื่อกี้ใส่ พริกเข้าไปด้วยครับเป็นใหญ่ๆ
ดูป๊าป๊า
แม่ตักอันนี้ให้กินด้วยนะ ถ้าป๊าไม่เอาพริกเยอะตั้งแต่แรกมันก็คงกินแบบ healthy เลย อุ้ยหมูม้วนสิ
โอ้ยเดี๋ยวมันเยอะอะเดี๋ยวเข้าไป
เดี๋ยวก็ควันออกพอดีอ่ะ
มันไม่เหมือนหนัง
ดิน ให้ดูก่อนว่าหนูม้วน
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้หนูพลิกอ่ะ
สองซองใหญ่ๆแป๊บเดียว หรือว่าต้อง3ซองแล้วมา <laughs>
แต่บรรยากาศนี่โอ้โหร้อนเปรี้ยง
บรรยากาศก็ดีมาก นานๆได้ออกจากบ้านสักทีนะครับผม มาม่าแตงโมของน้าต่อวันนี้ เด็ดจริงๆนะครับผม วันนี้วันแม่ครับ ก็เลยพาแม่กับเด็กมาเที่ยวนะครับผม แต่ไม่รู้ไปเที่ยวไหนครับ บรรยากาศแบบนี้ช่วงนี้นะครับ ต้องไปที่ที่แบบว่า
จะทำวัน
ไม่ค่อยมีคนหรือว่าคนน้อยที่สุดนะครับผม
แต่ว่าตัด
อันนี้มาอยู่ในมุมแบบว่าที่ไม่ค่อยจะมีใครผ่านเนาะ มันโล่งๆ มันกว้างสบายนะครับผม โอเค คำนี้พอแล้วนะครับเพื่อนๆ
ขอกินน้ำนึงนะคะแม่
ต้องบอกว่า เด็ด
น้ำนี่อันนี้ใช่ไหม
ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชมติดตามช่องน้าต่อนะครับผม ทุกๆกำลังใจนะครับผม ต้องขอบคุณมากๆจริงนะครับผม วันนี้ก็วันหยุด วันแม่นะครับผม แต่ <laughs> ที่จริงก็หยุดกันทุกวันอยู่แล้วครับช่วงนี้ <laughs> ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกๆแรงใจนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้าต่อที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม
เที่ยวเลี้ยวกินสิ
ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องน้าต่อเที่ยวเลี้ยวกินนะครับผม เมนู มาม่าแตงโมวันนี้ของน้าต่อคือ เรียบร้อยนะครับผม ขอบคุณครับ